สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้พูดถึงเรื่องงานประกวด พุทธศิลป์ PSDA Award นะครับครั้งที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า รอบนี้นะครับเราจะยกเรื่องของพุทธศิลป์นะครับให้เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือพุทธศิลป์ไทยนะครับเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีหลายกระบวนการที่เราเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ ผู้ได้รางวัล1 2 3เนี่ยก็คือมีการออกใบประเมินมูลค่านะครับให้ฟรีมูลค่าใบละ 5,000 บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี กระบวนการอื่นๆอีกนะครับนอกจากนี้นะครับในกรรมการนะครับเรามีกรรมการ นะครับท่านเดิมที่มาตั้งแต่ครั้งที่1นะครับแล้วก็มีท่านที่ให้เกียรตินะครับเมตตามาเพิ่มเติมนะครับก็ขอแจ้งนะครับ อย่างท่านเดิมเลยเนี่ยก็คือท่านศาสตราจารย์ดร.บวรศักดิ์วันโนนะครับท่านเป็นราชบัณฑิตนะครับซึ่งเนี่ยได้ทำในคลิปที่แล้วไปแล้วเอ่ยชื่อมาทุกท่านรู้จักนะครับ ท่านที่2นะครับท่านน้อมพงษ์กัญจนานุกูลนะครับท่านเป็นหัวหน้าช่างภาพส่วนพระองค์กองงานส่วนพระองค์นะครับช่างภาพผู้ถวายงานด้านการถ่ายภาพนะครับ ให้กับในหลวงรัชกาลที่9นะครับ แล้วก็ ท่านที่3นะครับท่านอัยการวันชัยจันทรสิทธิผลนะครับซึ่ง ทั้ง3ท่านนี้นะครับมีทั้งความชำนาญในเรื่องของศิลปะพุทธศิลป์นะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการสะสม ดูพระสมเด็จด้วยนะครับซึ่งผมจริงๆก็เคยมีการทำคลิปออกไปด้วยกันแล้วนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ ยังเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ในประเทศเราด้วยแล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติด้วยนะครับและ ผมเองก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับซึ่งกระบวนการเนี่ยก็จะมีการ จัดกลุ่มนะครับ พระแยกออกมานะครับ เป็นกลุ่มต่างๆซึ่งเราประกวดนะครับน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับในเมืองไทยด้วยในโลกด้วยที่เป็นการประกวดชุดพระสมเด็จใหญ่ได้ดีนะครับที่เป็นเซตนะครับส่วนท่านที่ส่งเดี่ยวก็ส่งได้นะครับแล้วก็ การวิเคราะห์เนี่ยนะครับพระเนี่ยในเกณฑ์แรกนี่คือผ่านคุณสมบัติหมดแล้ว มีการจัดหมวดหมู่เรียบร้อยหมดแล้วอันนี้ก็จะมีคะแนนตามหมวดหมู่นะครับจากนั้นก็จะมีการดูเรื่องของกายภาพของพระนะครับในเรื่องของความสมบูรณ์เสียหายไหมหรือไม่เสียหายอย่างไรนะครับองค์ประกอบศิลป์ ในองค์พระต่างๆนะครับการกระจายตัวของมวลสารเนี่ยนะครับไม่ทำให้ เขาเรียกว่ามีผลต่อความสวยงามของพระแต่กลับส่งเสริมให้ด้วยซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในเกณฑ์นะครับแล้วก็ความสวยงามขององค์พระตามผิวนะครับพระที่มีผิวผงเกสรก็สวยอีกแบบหนึ่งยุบหดอีกแบบหนึ่งพระที่มีความหนึกแกร่งก็ยุบหดอีกแบบหนึ่งหนึกนุ่มก็อีกแบบหนึ่งซึ่งอันนี้มันจะถูกแยกมาตั้งแต่เกณฑ์ข้อแรกแล้วนั้นเวลาดูกันเปรียบเทียบเลยดูถ้าเกิดเป็นเนื้อแบบเดียวกันเนี่ยองค์ไหนสวยที่สุด นี่คือมาตรฐานนะครับในการทำเป็นเกณฑ์เพราะฉะนั้นจากนี้เนี่ยพอเกิดรางวัลนะครับเราก็จะมีการทำอีบุ๊กซึ่งตอนนี้เดี๋ยวจะประกาศเว็บไซต์ที่เข้ามาดูด้วยซึ่งเราตั้งใจจะให้ PSDA Standard แล้วนะครับที่ได้รับรองมาตรฐานของ ISO เนี่ยนะครับเดี๋ยวมีประกาศออกไปเนี่ย เป็นศูนย์รวมหรือเป็น center นะครับในเรื่องของพระเครื่องไทยโดยเริ่มจากพระสมเด็จนะครับโดยมาตรฐาน ISO ที่ทำเนี่ยก็ครอบคลุมไปหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปชมนะครับตัวอย่างของท่านที่ส่งมาแล้วนะครับดูคร่าวๆนะครับว่า พระที่ส่งมาประกวดเนี่ยนะครับในการประกวดพุทธศิลป์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวดีหรือข่าวในการเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับของคุณ อดิศักดิ์สมคงนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าซูมเห็นไหม มีลักษณะหักมุมใบหน้าเสี้ยมอันนี้ชัดเจนนะครับผิวเป็นลักษณะผิวผงเกสรพระนี่มีความแกร่งนะครับแล้วก็อกนะครับ ผายแต่ผอมมีร่องสังคตินะครับ แล้วก็ชายจีวรบางนะครับเห็นไหมฐานเขียงบริเวณนี้ตรงบริเวณเชิดและเฉียงลงนะครับมีกรอบกระจกสัดส่วน golden ratio ชัดเจนนะครับองค์นี้ก็เป็นหนึ่งองค์ที่ส่งประกวดนะครับ องค์นี้พิมพ์เดียวกันนะครับเป็นของคุณประเสริฐปลื้มปัญญานะครับซึ่งพระนะครับเป็นลักษณะสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ สุโขทัยกำแพงเพชรเหมือนกันใบหน้าเสียมนะครับเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านบนนะครับจะเป็นลักษณะแบบผ้าซุ้มเนื้อแกร่งนะครับแตกลายสังคโลก ผิวนะครับ แบบงาช้างอมเหลืองนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับอีกองค์หนึ่ง องค์นี้เป็นของคุณสุริยันแก้วมาศนะครับเนื้อเนี่ยเป็นหนึกแกร่งนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับไม่มีชายจีวรครับซุ้มค่อนข้างสมมาตร ลักษณะของพระนะครับจะเล็กกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับและความเป็นพิมพ์เจดีย์อธิบายไปเยอะนะครับก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยมทรงเจดีย์นะครับพระจะมี นะครับเขาเรียกว่า สังคตินะครับกับขอบจีวรเนี่ยชัดเจนนี่ถือว่าสวยนะครับและนั่งขัดสมาธิเพชรนี่มีลักษณะของร่องของ เท้าอยู่ด้วยนะครับของพระองค์พระนะครับ ฐานเขียงมีร่องรังน้ำตื้นๆนิดหน่อยนะครับนี่ถือว่า ก็มีความสวยงามนะครับให้ท่านได้ชมดูนะครับตัวอย่างผู้ที่ส่งมาแล้วองค์นี้นะครับของคุณณัฐหานภักดีนี่เป็นบัตรรุ่นใหม่เลยนะครับเป็นลายธงชาติไทยเลยนะครับด้านหลังนี่เป็นธงชาติเลยนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับก็เป็นกลุ่มตระกูลอู่ทองนะครับจริงๆแล้วถ้าจัดหมวดหมู่เราก็เรียกอู่ทอง3ครับเห็นไหมครับลักษณะอกตรงเป็นตัววีใหญ่นะครับซุ้มชะลูดนะครับถ้าเป็นอู่ทอง2ก็จะไม่ชะลูดขนาดนี้นะครับแล้วก็ เนื้อพระนะครับเป็นลักษณะพระหนึกแกร่งเลยนะครับมันเงานะครับ เข่านะครับของอู่ทองเนี่ยเห็นได้ว่า เข่าบริเวณด้านขวามือเราซ้ายองค์พระเนี่ยจะยกนะครับแล้วก็ฐานเขียงเฉียงทั้งคู่เห็นไหมครับ คือเฉียงเนี่ยก็คือจะเฉียงสมมาตรกันเองนะครับเฉียงมากเฉียงน้อยเนี่ยแล้วแต่เลยนะครับ นี้นะครับคุณนะครับประคันหอยสังนะครับคือที่เป็นบัตรใหม่ก็จะให้โชว์ดูนิดนึงนะครับนี่ครับสวยงามนะครับบัตร เป็นลายธงชาตินะครับรุ่นใหม่ของเรานะครับ พิมพ์นะครับจริงๆอันนี้คือเป็นพิมพ์ใหญ่อู่ทองนะครับก็คือเป็นอู่ทองหนึ่งนี่แหละแต่ความพิเศษคือหนึ่งเป็นพระประธานนะครับ มีเส้นแซมแล้วก็มีลักษณะขอบล่างฟันหนูกรอบกระจก3ชั้นเนื้อแกร่งนะครับหนึกแกร่งสวยงามเห็นไหมครับนี่นะครับ ใบหน้านะครับจะเหมือนดอกบัวนะครับเห็นไหมครับเหมือนดอกบัวนะครับ รวมพระเกศลงไปด้วยนะครับแล้วก็องค์พระล่ำเข่าซ้ายใหญ่ยกนะครับนี่นะครับ แล้วก็กรอบกระจกด้านซ้ายมือเราขวาของพระ3ชั้น1 2 3มีขอบล่างฟันหนูนี่ถือว่ามีความสมบูรณ์นะครับแล้ว องค์พระนะครับสวยมากนะครับ องค์นี้คุณสอนชัยรังวัดนะครับนี่ถ้าเกิดมาประกวดใหม่ก็จะได้บัตรนะครับรุ่นใหม่นะครับเป็นลายธงชาติไทยถือว่าสวยงามนะครับ ดีไซน์ทันสมัยรักชาติด้วยนะครับองค์นี้นะครับก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่พระหินสุโขทัยเชียงแสนนะครับเราเห็นได้ว่าองค์พระเนี่ยแขนล่ำใบหน้าใหญ่องค์พระใหญ่ แข้งสันชัดเจนนะครับซุ้มหักมุมแบบสุโขทัยเกศทะลุซุ้มแบบสุโขทัยแต่องค์พระลักษณะแบบเชียงแสนและมีสังคติใหญ่นะครับถือว่า เห็นไหมครับมีความสมบูรณ์นะครับเนี่ยสังคติใหญ่นะครับใบหน้าใหญ่ เกศทะลุซุ้มแต่มีความเป็นพุทธศิลป์แบบสุโขทัยนะกรอบลงนะครับสัดส่วนกันด้วยเรโชกรอบกระจกบริเวณนี้สอบตรง และลักษณะฐานมีร่องรางน้ำบริเวณนี้เชิดเฉียงลงนะครับ แขนนะครับองค์พระเป็นลักษณะแบบเชียงแสนเลยนะครับล่ำอันนี้เป็นคุณนะครับกุมลักษ์นะครับศรีกิจการนี้จะเป็นบัตรรุ่นเดิมนะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนดีไซน์นะครับ ซึ่งพระนะครับก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพุทธศิลป์สุโขทัยนะครับ โดยเนื้อหาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่มีมวลสารเยอะบางท่านก็บอกว่าเป็นแก่น้ำมันนะครับ เห็นไหมครับดูนะครับ บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะ มวลสารเยอะอย่างนี้นะครับเป็นแบบเขาเรียกว่าก้นคกไหมนะครับหรือว่า เป็น ขนมกายศาสตร์นะครับซึ่งจริงๆแล้วองค์นี้นะครับ ก็ถือว่ามวลสารเยอะใหญ่ ผิวนะแก่น้ำมันหลายคนนะครับชอบพระลักษณะนี้นะครับ เป็นพระสุโขทัยที่ใบหน้าไม่ได้ใหญ่มากนะเป็นลักษณะสุโขทัยแบบนะครับพิษณุโลกด้วยนะครับสวยงามนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายกัวสตือไม่ค่อยเจอนะครับเป็นของ นะครับหลวงพ่อวสุธรวรภิกขุนะครับ ซึ่งต้องบอกว่านะครับ โดยธรรมชาติหนึ่งผิวแห้งนะครับด้านหน้าเนี่ยแตกระแหงเลยนะครับโดยพิมพ์เส้นด้ายนี้นะครับจะมี ใบหูนะครับพระกันแบบหูแพะยาวสองข้างนะครับและลายเส้นเป็นเส้นด้ายหมดเลยนะครับ แล้ว บริเวณฐานเขียงก็จะเป็นฐานเขียงเปิดนะครับอันนี้ก็เปิดสองด้านด้านหลังเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นลักษณะรอยกาบหมากผสมกับผิวที่เรียกว่าผิวสังขยานะครับไม่ค่อยเจอนะครับแล้วผิวแห้งมากนะครับ ก็นี่ก็มีส่งมานะครับเป็นอีกหนึ่งองค์ที่วันนี้เราสุ่มให้ทุกท่านได้ดูนะครับสวยงามนะครับองค์นี้นะครับก็เป็นพิมพ์เจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ก็เป็นของคุณสุบินจิตตาสิรินุวัฒน์นะครับนี่นะครับ ซึ่งเห็นไหมครับบัตรใหม่สวยงามนะครับนี่ด้านหลังเป็นธงชาติไทยเลยนะครับเพราะว่าพระเครื่องนะครับคือ พุทธศิลป์ที่เป็นมรดกไทยซอฟต์พาวเวอร์ไทยอย่างแท้จริงนะครับเห็นไหมครับนี่ก็คือเนื้อในเป็นผิวเนื้อปูนนุ่มนะครับ และพิมพ์เจดีย์นะครับก็คือไม่มี ชายจีวรนะครับ แล้วก็ฐานเขียงเฉียงทั้งคู่เป็นทรงเจดีย์นะครับ องค์พระก็จะเล็กด้วยนะเวลาพิจารณาไม่ยากนะครับ สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับก็ต้องไปดูในกลุ่มเนื้อหาแบบเดียวกัน องค์นี้ก็เป็นของคุณบรรณวิทย์คิดสร้างนะครับเนี่ยเราก็สุ่มให้ดูนะครับเป็นพระสมเด็จเกศชโยนะครับเกศชโย ซึ่ง เนื้อเนี่ยคือเกศชโยเนี่ยคือชื่อพิมพ์แล้วนะครับของมาตรฐานPSDA Standard เราแต่ว่าไม่ได้อยู่กุว่าชโยนะครับมันแยกกันนะครับ เห็นได้ว่าเนื้อนะครับคล้ายๆที่ออกคลิปไปคราวที่แล้วครับก็คือเป็นลักษณะแตกลายสังคโลกนะครับมีความแกร่ง นะครับด้านหลังเนี่ยก็คือบางส่วนเป็นผิวสังขยานะครับ แล้วก็ องค์พระนะครับลวดลายมีความชัดเจนนี่ก็มีพระซุ้มกองกำแพงเพชรนะครับ ฐานบริเวณทั้งหมดทั้ง7ฐานนะครับฐานล่างสุดเป็นลักษณะมุมแหลมสุดของทั้งซุ้มนะครับอันนี้โอเคเลยนะครับอันนี้ก็คือความสมบูรณ์ความสวยงามขององค์พระนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายเนื้อแกร่งนะครับของคุณสราวุธสิริธรนะครับนี่นะครับบัตรใหม่ ให้ท่านดูนะครับสวยงามนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับที่อกกระบอกนะครับ แขนนะครับลักษณะแขนวงนะครับ แล้วก็ ฐานเขียงเนี่ยก็เป็นลักษณะปลายเปิดนะครับ ก็มีความสวยงามและที่สำคัญนะครับในพระพิมพ์เส้นด้ายคือมีกรอบเส้นด้ายเห็นไหมครับ อันนี้ยังมีความสมบูรณ์ของกรอบเส้นด้ายอยู่พระนะครับ เป็นลักษณะเนื้อหนึกแกร่งด้านหลังนะมีลักษณะรอยนะครับหนอนด้นก็คือหนอนดิ้นเนี่ยครับจะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ผิวเนี่ยมีความมันเงาส่องดูแล้วสวยงามนะครับ องค์นี้นะครับของคุณสุวัฒน์ช่วยแป้นนะครับนี่คือบัตรใหม่นะครับที่ส่งมาในช่วงนี้นะครับพอดีกับเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับก็เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับซุ้มข้างสมมาตรนะครับพระแตกลายสังคโลกนะครับแล้วเป็นเจดีย์ที่เป็นทรงพระประธานวัดระฆังนะครับ ก็คือทุกอย่างนะครับสวยสมมาตรหมดนะครับเห็นไหมครับลักษณะขอบจีวรชัดเจนนะครับ มีลักษณะ ข้อเท้าให้เห็นนะครับร่องรอยนะครับไม่มีชายจีวรนะครับฐานเขียงเฉียงทั้งคู่ อยู่ในทรงสามเหลี่ยมเจดีย์นะครับนี่นะครับคือความสวยงามนะครับของพิมพ์เจดีย์นะครับแล้วก็ เป็นการสุ่มมานะครับยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่อยๆนะครับของแต่ละคนนะในคลิปนะครับ ได้ชมไปแล้วนะครับ หลายท่านนะครับเคยผ่านการอบรมมาแล้ว นะครับก็จะมีวิธีการนะครับในการเลือกพระนะมาประกวดจริงๆอันนี้คือการฝึกฝนสู่การอนุรักษ์นี่คือเครื่องมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่หาซื้อที่อื่นไม่ได้จากที่นี่นะครับ ท่านสนใจก็ นะครับสามารถติดต่อทางไลน์และเบอร์โทรที่เห็นได้เลยนะครับแล้วก็กล้องที่เป็นแบบ USB ต่อไฟไม่ต้องใช้ถ่านนะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่ อยากจะเข้าสู่เส้นทางการอนุรักษ์และเดินไปอย่างมีความรู้นะครับยังมีเวลานะครับอีก2วันในการสมัครนะครับ กับวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีนะครับในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพเฉพาะ การดูพระสมเด็จนะครับท่าน search เข้าไปในเพจของวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีก็ได้ครับ ดูหลักสูตรแล้วก็ติดต่อสมัครกับทางนู้นเลยครับเพราะว่าทางที่วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับผมกับอาจารย์สุภชัยเนี่ยเป็นคนทำหลักสูตรแล้วก็ผมเป็นผู้สอนนะครับแต่ผู้รับผิดชอบโดยหลักก็คือเป็นทางวิทยาลัยสารพัดช่างแล้วก็รับรองนะครับโดย ราชการกระทรวงสาธารณสุขนะครับสำหรับ กรรมการที่ตรวจได้แจ้งทุกท่านไปแล้วนะครับรอบนี้จริงๆเราก็เอามาประกาศนะครับซึ่ง เกณฑ์ของเราเนี่ยนะครับกระบวนการเนี่ยเดี๋ยวจะได้มีการพูดคุยกับท่านกรรมการด้วยนะครับ เพราะว่ากรรมการเนี่ยท่านจะต้องได้เห็นพระทุกองค์ที่ผ่านการแยกและจัดหมวดหมู่แล้ว แล้วก็มาให้สู่การพิจารณาซึ่งรอบนี้นะครับปกติเนี่ยเราก็ไม่ได้สัมภาษณ์ก่อนครั้งนี้นะครับจะมีการพูดคุยกับคณะกรรมการด้วยนะครับ4ท่านทั้งหมดรวมผมด้วยนะครับ ให้ท่านได้ทำความรู้จักกับ กรรมการแต่ละคนด้วยได้ดูผ่านทางช่องทางด้วยนะครับเพราะว่าครั้งแรกที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือกรรมการก็มานั่ง ที่ไอคอนสยามนะครับแล้วก็ เราก็มีแนะนำตัวแล้วท่านก็กรอกคะแนนนะส่วนใหญ่ก็ให้กรอกคะแนนนะครับในการประเมินส่งแต่รอบนี้นะครับ จะมีการถ่ายทำด้วยเพราะว่าในครั้งนี้นะครับเราจะยกระดับนะครับการประกวดพุทธศิลป์เนี่ยนะครับให้สู่เป็นรายการที่พูดถึงเรื่องของพุทธศิลป์ไทยนะครับ มรดกไทยหนึ่งเดียวในโลกนะครับคือเรื่องพระเครื่องนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ